กราบสวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับ ที่เข้ามาติดตามลุงของเก่านะครับ สามชัยพี่น้อง ผมมหานาชาลิติอิติละหังจักขุบันทังนาชาลิติสัมมนามหาสัมมนามนุสสุทธิมาคัจยะคัจฉหิติสาวละอูมะ ชัยบารมี พุทธบารมีธรรมบารมี สังฆบารมีเอหิมะมะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้พี่น้อง FC ของลูกนี้จงถูกหวย ฮานอยด้วยเถิดในวันพรุ่งนี้ขอให้พี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ลุงก็ลงให้นะครับภาวนาไว้แล้ว ว่า เช้านี้ก็ไปทำบุญมานะครับ ให้พี่น้อง FC นะครับเมื่อวานนี้3ตัวแตกนะครับพี่น้องก็ให้มานะครับ ให้ลุงไปทำบุญไว้ด้วยลุงก็ไปแล้วนะครับทำให้พี่น้อง ก็ไป ทำบุญกรวดน้ำให้นะครับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ท่านทุกนามทุกองค์ที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ตามนะครับก็ขอให้ท่านรับรู้ว่า ลูกนี้ได้ทำเพื่อพี่น้องทุกท่านทุกคนแล้วนะครับ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง ประสิทธิเมพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังพุทธบูชามหาเตตวันโตธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ชยสิทธิทานังลาภังภักยัง โสถี ภักยัง เอวังด้วยประการฉนี้สาธุให้พี่น้องที่ทุกท่านผู้เข้ามาติดตาม ผู้กดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำด้วยร่ำด้วยในวันมือนี้ให้สามตัวแตกด้วยเถิดสาธุ <coughs> ครับวันนี้ก็ ลุงของเก่านะครับ ก็ทำสูตรเสร็จสิ้นแล้วนะครับสูตรวันนี้ไป วัดมานะครับเนาะ ก็อาจารย์ ผู้ที่ ให้เริ่มต้นนะครับก็ลุงของเก่าที่ได้เฮ็ดนำกันมานะครับ เพิ่นก็ว่า ลองเอาสูตรเด็ด ไปลองเบิ่ง นะครับก็เอามาลองนะครับคือ ท่านให้มานะครับพระอาจารย์นะครับ ที่วัดป่านะครับ ก็ผมไปทำบุญนะครับ ก็ได้ตัวเลขมาเฮ็ดขึ้นแล้วก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจเมื่อวานนี่สูตรเพิ่นกะเข้านะครับ 970 07นะครับ มื้อนี้ก็เข้า ที่ตัวเลขนะครับ ก็ได้มากก็ได้68นะครับ VP ครับเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องผู้ไปฮอดไปถึงนะครับ ก็คงจะได้ร่ำรวยกันนะครับถือว่าได้ร่ำรวยก็พอได้ทุนคืนเนาะพี่น้อง ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับลุงลงให้ครับพี่น้อง มีให้งงไม้นะครับเด้อพี่น้อง <coughs> ก็มาติดตามกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับเนาะ ให้ลุงของเก่า ได้ไปต่อนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้นะครับพี่น้อง ตัววิ่งตัวลูดก็โอเคนะครับมือนี้8น้อยร่วมนะครับ2น้อยก็เข้าไป นะครับลุงให้93มันออก94พี่น้อง ก็เจียดไปนะครับเกือบแตกนะครับ ก็2ตัวนะครับ3ตัวก็เกือบแตกนะครับ ที่น้อยธรรมดาและน้อย <coughs> นะครับเลขที่ออก394นะครับ ตัวเลขให้ไปก็เข้าตัวหน้าบริเข้าตัวหลังเข้าสลับโตกันนะครับเนาะ397นะครับพี่น้องก็โอเค ก็เกือบไปนะครับพี่น้องก็ ตัววิ่งน้อยธรรมดาปกติก็2กับ7ก็เข่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคนะครับเข่า2นะครับ ก็เข่า2บน2ล่างนะครับตัววิ่งตัวลูดเข่านะครับ7บอมา ว่าเป็นอย่างนะครับไปต่อกันได้นะครับสำหรับลุงของเก่านะครับก็ VP เกือบแตกนะครับ3ตัวนะครับ น้อง986นะครับ ลุงให้ไปที่3586นะครับ ก็เกือบแตกไปนะครับก็04 3 4 4 3บ่แตก42บ่แตกนะครับ ก็บ่เป็นอย่างครับพี่น้องก็ไปต่อ0990 0770ครับ ลุงลงหามันนี่ก็บ่แตกนะครับเนาะก็ เข้าที่04 <coughs> VP นะครับ ผู้ไปถึงก็พอจะได้ทุนขึ้นจะขาดทุนเล็กน้อยก็บ่เป็นอย่างนะครับเนาะด้วย บสนับสนุนในเรื่องการพนันนะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องลุงของเก่าขอฝากไว้นะครับ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นนะครับ อาจสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่เป็นนะครับ ลุงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สิ่งที่เป็นไม่ได้ เห็นเหมือนมันไม่ได้ดังใจนะครับยังกระไดนะครับเนาะผมบ่ได้เป็นคนออกเนาะผมเป็นคนบอกพี่น้อง ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับผู้เข้ามานะครับลุงก็ FC หลายคนก็ขอกันมานะครับ เพื่ออยากได้ผมบอกนะครับถ้าพรุ่งนี้นะครับ ถ้าอยากได้ต้อง add ไลน์เข้ามานะครับ อยากได้ จดไม่ทันหรืออย่างไรก็เข้าไปดูไปติดตามย้อนหลังเอานะครับก็ได้ถ้าไม่ add ไลน์ก็ได้นะครับ ถ้าถูกอยากทำบุญก็ค่อย add ไลน์มาขอหมายเลขบัญชีก็ได้นะครับ ที่ลุงของเก่านะครับลุงจะให้เบอร์ทุกเที่ยวนะครับทุกครั้งนะครับ 0933933188 นะครับพี่น้อง ใต้คอมเมนต์นะครับ <coughs> ใต้คลิป add กันเข้ามานะครับพี่น้อง ก็วันนี้ตัวเลขจับสูตรมาใส่กันกับของอาจารย์นะครับก็เอามาเข้าที่ตัววิ่งตัวรูดนะครับมื้อนี้ ก็เว่ากันไปตอนในมืออื่นนะครับวันที่23 พ.ค.63พี่น้อง นะครับฮานอย3นอยนะครับ ลุงก็รวมให้นะครับธรรมดาและพิเศษวันนี้ เกือบแตกไม่แตกก็เอาใหม่ได้นะครับพี่น้อง สู้ต่อ เนาะ บอกเป็นอย่างเนาะครับเนาะก็ เบาๆเพาๆนะครับพี่น้องอย่างมง่ายอย่ามากมายนะครับ บาท2 บาทนะครับ5 บาท10 บาท ก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ ลุงจะลงให้เป็นตัวเลข2ชุดนะครับ แต่ซื้อได้3น้อยนะครับเด้อแล้วแต่พี่น้องจะเลือกนะครับ ก็ลุงให้ไม่ต้องกลับนะครับ ใส่กันตรงๆไปเลยพรุ่งนี้เข้าไม่เข้าเดี๋ยว คอยลุ้นกันนะครับ 17:15 น.ออกแน่นอนนะครับ วันพรุ่งนี้ <coughs> ไปต่อนะครับที่พี่น้อง ตัวเลขที่น่าจะเป็นในวันพรุ่งนี้นะครับตัววิ่งตัวรูดมี5มี3มี7มี4นะครับ บนนะครับล่างมี7มี8มี4มี6พี่น้อง ซื้อในชุดเดียวนะครับ2น้อยเลยนะครับแล้วแต่พี่น้อง จะตามกันบ่ตามกันแล้วแต่นะครับ คือลุงจับสูตรให้แล้ว2สูตรนะครับก็ อาจารย์นะครับเอามาลงในลองเบิงนะครับ อาจารย์บอกสูตรเด็ดเอาไปใส่ดู ผมเลยจับมาใส่กันตัวเลขของอาจารย์จะมีอยู่2คู่ แต่ละชุดนะครับ ที่เพิ่นให้มาจะเข้าของเพิ่น อาจารย์หรือไม่นะครับวันพรุ่งนี้ คอยเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ของลุงก็สูตรก็คือสูตรนะครับพี่น้องมีถูกมีผิดนะครับเด้อ ก็บ่ได้เข้าเสมอไปนะครับเข้าได้ทีวีพี86 89ก็โอเคแล้วครับมื้อนี้นะครับ ตัววิ่งตัวรูดนะครับใครชอบวิ่งวิ่งนะครับพี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดให้ที่ชุดเดียวนะครับเด้อมี5มี3มี7มี4พี่น้องมี8มี7มี6นะครับ ดูถ้าซื้อไม่เป็นก็เบิ่งเอานะครับเด้อที่ตัววิ่งตัวรูดนะครับ ลุงลงให้ไม่ต้องกลับเวลาเข้ามาขอได้นะครับ ลุงจะไม่ให้เห็นตัวเลขไม่ได้โชว์แล้วนะครับพี่น้อง คือกลัวถูกแบนนะครับบอกไว้ก่อน ไม่ลงตัวเลขนะครับคือจะบอกให้เอานะครับ3ตัวนะครับเตรียมประกาศจดก็ได้นะครับพี่น้อง จดเอาครับ957นะครับ3ตัว2น้อยนะครับให้ที่6ชุด นะครับให้1เดียว VP ตั้งหากนะครับเด้อ เอา2น้อยร่วมกันนะครับเนาะ พิเศษกับธรรมดาผู้นี้จะแตกหรือไม่นะครับ957 745 713มาอีกแล้วครับพี่น้อง713จะแตกบ่มือนะครับ แล้วก็477 074 537 744 074 537นะครับพี่น้อง ฟังประท่านก็ย้อนคลิปเบาเด้อพี่น้อง2ตัวแตกน่าจะเป็นนะครับมีตัวจ่อให้ด้วย3ชุดนะครับ เริ่มที่44นะครับน่าจะตอง77นะครับน่าจะตอง46 37 31 57 54 07 05นะครับ ตัวเลขน่าจะเป็นเจาะให้แล้วนะครับที่ ลุงเจาะให้นะครับที่3ชุดนะครับ <coughs> ตัวเจาะนะครับเด้อ น้อง ให้ตัวเจาะนะครับเจาะให้แล้วนะครับเด่นเด่นเน้นๆนะครับตรงนี้ นะครับตัวเจาะ <coughs> ก็ไปครับ คือน้ำลายพระท่าน ที่51นะครับ1551ตัวเจาะนะครับ64 46นะครับตัวเจาะกับตัวด้วยนะครับชุดนี้5775นะครับพี่น้อง ก็ไปต่อที่หนึ่งเดียว VIP หนึ่งเดียว VIP มี3ตัวมี126 126 677 677 478 478 642 642นะครับตัวเจาะมี3ชุดคือกันนะครับเด้อ สำหรับ VIP นะครับจะเข้าตรงหรือไม่นะครับ3ตัวแตกหรือไม่พรุ่งนี้ไปกันต่อที่77เด้อพี่น้อง สูตรร่วมของอาจารย์นะครับมี77 78นะครับ ชอบก็กลับตัวได้นะครับไม่กลับก็ไม่เป็นไรนะครับเผื่อเข้าตรงอยู่แล้วนะครับ อาจารย์บอกว่าตรงแน่นอน62 62 66นะครับ มีตองนะครับ44นะครับ42 46 61นะครับ ฟันธงที่46 87 62นะครับ ตัวจอนะครับเด้อ แอดไลน์เข้ามานะครับพรุ่งนี้จะฟังบ่ทันแต่ย้อนคลิปนะครับย้อนคลิปเข้าไปดูนะครับพี่น้อง ฟังไม่ทันก็ไลน์ที่ลงของเก่านะครับสามชัยพี่น้อง 0933933188ได้พี่น้องเบอร์ไลน์ เข้ามากันนะครับ ก็ไปต่อกันได้บอสำหรับพรุ่งนี้นะครับคงจะแตกนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม ไปดุลพินิจของเจ้าของนะครับเด้อ บ่ให้งมง่ายนะครับ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดสำหรับคลิปนี้ ขอฝากไว้นะครับ <coughs> ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับขออนุโมทนาสาธุพี่น้อง แล้ว ประมาณ2 วันนะครับหวยใหญ่นะครับ ก็ลงไปที่น้ำตาเทียนก็ลงไปแล้วนะครับฝากพี่น้องเข้าไปดูด้วย นะครับใครที่ดูคลิปนี้หรือยังไม่ได้ดูน้ำตาเทียนที่ลงไปนะครับ เช้านี้นะครับ ที่เป็นหวยรัดนะครับไปหาซื้อกันไว้นะครับลอตเตอรี่ เพื่อจะได้โชคลาภนะครับ ขอปู่มานะครับขอหลวง พ่อเงินกับปู่พญานาคนะครับปู่ศรีสุโธและแม่ศรีปทุมมานะครับเมื่อคืน15 ค่ำนะครับวันศีลดับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องจง นอนหลับฝันดีร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนเถิดขออนุโมทนาสาธุ เจยะบารมีธรรมะบารมีสังฆบารมีพุทธบารมีขอให้พี่น้องจงโชคดีทุกท่านทุกคนเถิดสาธุกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องสาธุ